วันนี้ผมจะเอาแรมโบซิ่งมาแข่งกับรถกระบะซิ่ง มาดูกันนะครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากัน
วันนี้ผมจะเอารถแรมโบมา vs กับรถกระป๋อง มาดูกันนะครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าสองคันนี้เนี่ยผมแต่งอะไรไปบ้าง ก็คันนี้ก็รีเลย์สองตัวเหมือนเดิมนะครับ อ่ารีเลย์เหลือง แล้วก็จะใช้เป็นมอเตอร์ปีศาจนะฮะนี่ อ่ามอเตอร์ปีศาจนะครับ ส่วนคันเหลืองก็จะเป็นนี่ speed สามสิบ แอมป์นะครับ มอเตอร์ หนึ่งแปดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น servo ด้วยนะครับ ในการชักเลี้ยวเนี่ยก็ใช้เป็นแบต LiPo สองเซลล์ มาดูกันนะครับผมว่าคันไหนจะแรงกว่ากันนะจ๊ะ
อุ๊ยจะให้ฉันแข่งด้วยเหรอ
ใช่ คุณอยากใช้คันไหนครับ อ่า ให้เลือก ผมให้เลือกก่อน
เอาคันเหลือง
เออ <laughs> โดนกินแน่
ไม่เอาคันเขียว
เล่นเป็นเหรอ
เล่นเป็น
เอ้ ย อ่าเลยลอง test ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแข่งกัน เปลี่ยนเสาสัญญาณมาใหม่ด้วยเนี่ย โอ้โห เสาหนึ่งเมตรนะเนี่ย
แล้วก็แต่งแต่งอันนี้มาด้วยเหรอ
โคตรดี ใช่ นี่แต่งรีโมทมาด้วยทุกคน เอ๊ะโคตรเท่ป่ะ
แว้นเลยอ่ะ
อุ้ย
แว้นเลย
อ่ะดูเทียบกับอันเดิม เย้โคตรเฟี้ยวดิ
ก็เหมือนใหม่อ่ะ
<laughs> รีโมทแต่งอันไหนอันเนี้ยนะ
ก็เหมือนแบบใหม่อ่ะ
มันดูแบบมีราศีสอบ อุ้ย อุ้ย อู้เฮ้ยมันบินข้ามฟ้าไปเลยอ่ะ โอ้ ดูนี่ว่ะ
อุ้ย
โอ้โห ตรงแรปไว้ขาดกระจายเลยทุกคนดูดิ โอ้ my gosh อะไรไม่ใช่แก
ไม้ปิ้งไก่เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
บอก
อร่อยไหมคะ
ขออีกรันได้ไหมเมื่อกี้ไม่ตรงว่ะ เล่นยากนิดนึง
ก็ตรงนะ
เหรอ
ตรงเสา
ตรงเสามาโอเคครับผมไปครับ
อืม
สามสองหนึ่ง let's go
อืมมันน่าจะทำยากอยู่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยขาดเลยเชี่ย
อุ้ย
โอ้ขาด
ไม่ได้แข่งแล้วมั้ง
อ๋อไม่ได้ขาดมันหลุดเฉยๆโอ้ใส่น็อตเตี้ยเกินว่ะ ฝุ่นด้วยหรือเปล่าสะบัดว่ะตรงผ้าเลย
คุณไม่ได้ชนเสานะเมื่อกี้คุณชนกล้องอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ขานะ
เออ
น่าจะเกี่ยวแล้วแหละโอ้โหนั่นตกไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย
บราอุ้ยหลุดจริง
อืม
ครับ นี่แลมโบแลมโบแลมโบซิ่งนะครับสัญญาณไปใช้เป็น Radio Link นะฮะคันนี้เล่นง่าย ตรงเป๊ะเลยใช่ไหม มันเลี้ยวได้นิดหน่อยนะ
ดู
โอ้แรงแรง นะ
อืมก็แรงแรง
ง่ายปะ แรงแรงแต่ง่ายนะ
อื
บังคับง่ายไป
ม
let's go
มันต้องเล็งก่อนไหม
ไม่ต้องเลงก็ได้มันเลี้ยวเลย
ไหนลอง โอ้ ง่ายอยู่ดิ
ง่ายดีมันเป็น servo ไง เฮ้ย โอ้ใจเย็น เอ้ยเสาเสา อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอารถไปแก้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแข่งกันนะฮะตอนนี้จะเอาจริงละ อ่ะครับทุกคนตอนนี้ก็แก้มาแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับผมระหว่างแลมโบกับกระบะซิ่งอันไหนจะแรงกว่ากันเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะสาม สองหนึ่ง let's go
มาชนทำไมวะ
ตกสองเลย ลืมลืมทาวาสลีนอาทาน้ำกันเนี่ย
อย่ามาขี้โกง กระทาให้แน่
ทาเอง
ทาให้แน่
ทาเองจ้า
กลิ่นมันไม่หอม
มันไม่มีกลิ่นเลยล่ะเหมือนวาสลีนอ่ะมาพร้อมครับ
เดี๋ยวเช็ดเช็ดอยู่เพราะท่านได้ถูๆอยู่กลัวแพ้นี่พูดอย่างงี้
<laughs> อะไรอะไร
ทำไมไปไกลเท
อ่า พร้อมยัง
พร้อม
สามสองหนึ่ง let's go
ฮะ อะไรอะทำไม ฮะ มันติดบอดีแท้เลย้
โอ มันหล่นหรือเปล่าเอา
ดู ไม่รู้
เอาเอาเผื่อให้เอาเอ้ยชนะว่ารอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวขี้โกงว่ะ
วินหนึ่งวินหนึ่ง
ขี้โกงเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ออกตัวเลยมันกระโดดก่อน
สามสองหนึ่ง let's go
โอ้
เอออะไรอ่ะ มันวิ่งไม่ได้เหรอ สามสองหนึ่ง let's go let's go สามสองหนึ่ง let's go อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ Let's go Let's go หนึ่งสอง สอง อันนี้คือ test ฮะ ซ้อมซ้อมแข่งครับซ้อมซ้อม Let's go ก็สรุปผลการแข่งขันในวันนี้นะฮะก็น้องออนิวก็เป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าน้องแลมโบรู้สึกว่ามันสะบัดไปใช่ไหม มันจะเล่นยากๆนิดนึงนะครับอันนี้ขนาดใส่เซอร์โบนะเนี่ยเออแบบเป็นถนนเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนกรีต
เออถนนคอนกรีตอ่ะมันจะสามารถเล่นได้แบบแรงเลยถ้าจะเอาไป vs กันจริงๆเนี่ยก็คือคันนี้เนี่ยมันจะเล่นไม่ได้จะเล่นถนนคอนกรีตไม่ได้มั้งแต่เล่นได้แหละแต่ว่าจะ
โดด
ใช่จะโดดแบบปิ้วนี่วันนี้ก็ได้แผลไปนะฮะนี่เห็นปะตรงที่แรปสติกเกอร์ไว้นะครับเละเลยดูดิ แล้วก็ดูฝุ่นเกอะเลยฮะ คาดว่าน่าจะได้ถอดออกมาล้างนะโอ้โหดูดิ ดูตรงนี้แตกด้วย นี่ตรงนี้แตก โอ้หนักเอาเรื่องคลิปนี้ตกดินอย่างเดียวเลยตะกล้องเล่นนะฮะอันนี้ตะกล้องเล่น
ฉันไม่ผิด
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.